มีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนเลยที่สอบถามเข้ามานะครับว่า class D แอมป์จิ๋วพ่วงกับแอมป์จิ๋วแบบเนี้ยกับตัว class D รถยนต์พ่วงกับแอมป์จิ๋วแบบเนี้ยแบบไหนมันจะดีกว่ากันนะถามผมกันเข้ามาเยอะมากไม่ว่าจะถามเข้ามาในไลฟ์ถามเข้ามาในข้อความ inbox คือถามเข้ามากันบ่อยมากนะคือผมจะอธิบายอย่างนี้ครับมันขึ้นอยู่ที่คนชอบ นะอันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนว่ามันขึ้นอยู่ที่คนชอบเพราะว่าแนวเสียงของตัว class D รถยนต์กับแนวเสียงของตัว class D แอมป์จิ๋วเนี่ย มันไม่เหมือนกันมันแตกต่างกัน นะครับผมแล้วก็กำลังวัตต์ของ class D รถยนต์จะเยอะกว่า นะส่วนใหญ่จะเยอะกว่านะครับผมอย่างน้อยๆเขาก็มี 2-3 พันวัตต์นะครับผมสำหรับ class D ของรถยนต์เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น class D แอมป์จิ๋วเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,200 วัตต์ นะมันขึ้นอยู่ที่คนชอบเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เอาไปขับกับดอกใหญ่ๆอย่างเช่นตัว10นิ้วคู่12นิ้วคู่เนี่ยผมก็จะแนะนำไปเล่น class D เนาะแต่ class D แอมป์จิ๋วเนี่ยก็เล่นได้เหมือนกันนะกับ12นิ้วคู่10นิ้วคู่เนี่ยแต่มันต้องใช้จำนวนที่เยอะ แค่นั้นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่มีอะไรตายตัวขึ้นอยู่ที่คนชอบขึ้นอยู่ที่คนฟังเลยนะแต่ส่วนตัวผมว่ามันดีทั้งคู่นะครับส่วนตัวผมว่ามันดีทั้งคู่เนาะถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะเอาไปขับกับดอกลำโพงที่มีขนาดใหญ่ผมก็แนะนำเป็น class D รถยนต์จะดีกว่าจะคุ้มกว่านะครับแล้วมันจะได้ความแรงที่แรงกว่า class D แอมป์จิ๋วนะแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่เอาไปขับกับดอกที่มันไม่ได้ใหญ่โตมาก10นิ้วเดียว8นิ้วคู่6นิ้วคู่เนี่ยก็ class D แอมป์จิ๋วก็ได้นะครับผม class D แอมป์จิ๋วเนี่ยก็ขับได้เพียงพอหรือเหลือเหมือนกันนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตามนั้นแหละนะครับผมขึ้นอยู่ที่หน้างานอีกทีนึงแล้วก็ขึ้นอยู่ที่คนชอบอีกทีนึงนะครับผมสำหรับใครนะที่มีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับแอมป์จิ๋วและดอกลำโพงนะครับพี่สามารถพิมพ์พูดคุยใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ